มาดู การเคลื่อนย้าย ปลากุ้ง เอาไปปล่อย หรือว่าส่งไปให้ทางไปรษณีย์ก็ว่าไป
ส่งไปรษณีย์ได้ด้วย
ส่งเขาขายตัว2 บาทนะ
เหรอ
ปลาซิวอ่ะ
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนี่ยนะ
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ขายตัว2 บาทส่งมาจากสกลนครมาเนี่ย
อืม อืม
เขาเลี้ยงขายนะวิธีการส่งเขาก็ มีกล่องแล้วก็มีไอ
อืม
ออกซิเจนอ่ะตัวออกซิเจนแต่เป็นออกซิเจนแบบพกพา
อืม DC
DC แบบโทรศัพท์นะเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างเดี๋ยวดูตัวอย่าง
ชาร์จแบต
เนี่ย มันก็จะมีปุ่มกดเนี่ย
จะเหมือนปั๊ม
ปั๊มนั่นแหละแต่ว่ามันชาร์จ
ใช้ชาร์จเอา
เอาของโทรศัพท์ชาร์จ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะต้องเปิดตรงนี้ออก
เป็นที่ชาร์จเป็น Type C มั้ง อ๋อ
USB
USB
เนี่ย ตัวหนึ่งไม่แพงนะตัว100 กว่าบาท เนี่ยเราก็เอาตักน้ำมาแล้วก็เนี่ยมันก็จะบล็อกบล็อกบล็อกไงแต่ว่าหัวทรายมันไปไหนไม่รู้
หลุด ต้องบอกก่อนว่าที่เราจะเคลื่อนย้ายเนี่ยเพราะว่าเราจะมีโครงการที่จะเลี้ยงปลาซิว
ครับปลาซิวเนี่ยเอาไว้ให้เยอะที่สุด
เลี้ยง
ก็จับจากท้องนานี่แหละเอาไปปล่อยในสระปลาซิวมันทนนะ เวลาเลี้ยงแล้วมันไม่ค่อยตายง่ายหรอกไม่ต้องใส่ให้ออกซิเจนมันแต่มันใจเสาะ เวลาเคลื่อนย้ายเวลามันใจเสาะ
เห็นแดดก็ตายแล้วเขาว่า
เดี๋ยวต้องหาอะไรถ่วงอันนี้มันไม่มีหัวทรายวิธีหัวทราย
จริงๆมันมีหัวทราย มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
วิธีถ่วงก็ไม่ได้ยากอะไร หาดินเหนียว หาดินเหนียวเหนียว
จริงๆมัดหินมัดอะไรก็ได้นะแต่ว่า
ของเรามันมักง่ายนะ สไตล์เราคือมักง่าย
<laughs> จบ
จบทีเนี้ยมันก็จะหนักใช่ไหม หนักมันก็จะบล็อกบล็อกเลยทีเนี้ย แล้วก็ไปหามาจะ อะไรก็ตามจะช้อนจะใช้ สะดุ้งยออะไรก็ว่าไป อันนี้ใส่ไว้ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะ
มีอะไรก็ได้พออย่ามีงูแค่นั้นพอ อันนี้ย้ายไปแล้วทีนึงย้ายไปยัง
ย้ายไปพ่อใช้ยอยกเอา
อ๋อนี่
แต่อันนี้พ่อดักใส่
โอ้ โอ้ปลาซิว อันนี้เป็นปลาซิวอะไรวะ
ทั้งหอยทั้งซิว
มันมีไหม
รวมมันรวม
มันรวม
ไอ้ที่มันติดนานไว้นานตั้งแต่เมื่อวานมันก็ตายไป
โอ้ ปลา กุ้งก็มี เขาเอื้อนยังกว่าปลาลูกคอกก็มี
ก็สารพัดแหละปลาลูกคอกปลาอะไรก็ไป
สัมปปิ
สัมปปิ ทีนี้เราก็เอาไปจะเอาไหนก็เอาไปไหนก็เอาไป ก็ไปแต่ก็หาอะไรปิดท่านหน่อยเนาะ
ปลาซิวนี่ก็เป็น สัตว์เศรษฐกิจนะ
ใช่
ใครเลี้ยงได้ก็
เขาดีใจหรือตกใจก็ไม่รู้
นั่นแหละ ก็เนี่ยเคลื่อนย้ายง่ายๆนะครับ ก็ เอาไปปล่อยที่สระที่เราขุดไว้เนาะที่
ขุดไว้หรือว่าเอาคุณจะเอาไปเป็นพันเป็นอะไรไปเลี้ยงมันไม่ค่อยตายง่ายหรอกเอาไปเลี้ยงใน บ่อปูนบ่อซีเมนต์บ่อวงอะไรไม่ค่อยตายถ้าลงน้ำแล้วนะไม่ต้องให้ออกซิเจนด้วยปลาซิวนี่เขาเก่งเขาอดทนอยู่แต่ว่าเขาใจสอบเวลาเคลื่อนย้ายเท่านั้น
ไอเลี้ยงนี่คือไม่ตายง่ายแหละ อู้
อ้าวปลาช่อน
ไอช่อน
ปลาช่อนก็มี ว่ากันไป โอเคสำหรับคนที่ลองไปซื้อนะในลาซาด้า100 กว่าบาท
ในร้านค้าออนไลน์แหละไม่จำเป็นต้องเป็น Lazada เดี๋ยวเขาจะว่าเราโฆษณา Lazada
มันชินปาก
มันชินปาก
อ่ะ
จริงๆก็คือร้านค้าออนไลน์นะครับเรา ที่ทำกันเนี่ยพูดตามตรงเลยคือยังไม่มี เขาเรียกอะไรนะสปอนเซอร์ไม่เคยได้ตังค์จากพวกนี้เลย
ใช่
แต่มาทำกันให้เป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางนะครับแชร์ความรู้อย่างชื่อของช่องเลยก็คือแชร์ความรู้งานเกษตรนะครับก็
เราไม่มีผลประโยชน์เรื่องอะไรทั้งนั้น เพราะเราไม่ได้รับค่าโฆษณา
เป็นการแชร์ความรู้ให้กับพี่น้องเหมือนคุยกันเนาะทุกวันนี้มันมีโลกโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ได้พูดคุยกันมากขึ้นต่างพื้นที่ก็มี ความรู้ไม่เหมือนกันเอามาแชร์กันนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการเคลื่อนย้ายนะครับ บางคน ใส่ถังไปปล่อยตายหมดนะพ่อเนาะ
ตายตายตาย
เราก็หาอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยครับพวก ถังออกซิเจน
พวกกุ้งพวกซิวอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีค่าตอนหน้าแล้งอ่ะ
<laughs> โอ้มีปูด้วย ก็ใครที่สนใจก็ลองไปซื้อหาแล้วก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับหรือใครมีวิธีการที่ดีกว่านี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับวันนี้ก็ ล่ำลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องแชร์ความรู้งานเกษตรกับสุรบอลผงชูรสด้วยนะครับวันนี้ผมกับพ่อล่ำลาไปเหมือนเดิมนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ นี่ครับสาย DIY เตรียมตัวติดตามไม่รอเลย ตอนนี้มาทำสูบน้ำก่อนนะมาตั้งสูบน้ำยังไม่ได้ทำระบบใหม่นะครับพ่อก็ไปซื้อของเก่ามา จริงๆมันก็ขับได้ครับแต่ว่าจะ เป็นระบบที่ยุ่งยากหน่อยตอนนี้จอดสูบน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวตอน DIY คงได้ถ่ายให้ดูกันนะครับ สำหรับ อันนี้ รถไถจิ๋วรถไถจิ๋ว